พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูก
พ่อลูกปั่นโป วันนี้ฮะนี่จะมาแนะนำร้านนี้เลยครับป้ากับร้าน Le Hot Chinese Hotpot นั่นเองร้านนี้เนี่ยป้าเขาเป็นสไตล์แบบหม้อไฟ à la carte นั่นเองอยู่ที่สุขุมวิท
อืม
ยี่สิบสี่ บอกได้เลยนะว่าของเขาเนี่ยมีทั้งเนื้อมีทั้งหมูที่ผ่านการหมักมาแบบเรียกว่ามีเครื่องเทศที่ไม่เหมือนใคร
อ่า
นี่แล้วก็เป็นสูตรพิเศษที่เขาเนี่ยคัดสรรมาพวกนี้
แล้วทีเด็ดของเขาคืออะไร
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไงทีเด็ด
นี่โปรทีเด็ดเลย
เออนี่คือมาถึงที่ข้าวโปรเลย
มีอะไรบ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหลวากิวในราคาเพียงแค่ เก้าร้อย บาท แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีเสือร้องไห้วากิวอีก
โอ้โห
ราคาก็ เก้าร้อย เท่ากัน
ดีมาก
โอ้โหอะไรจะถูกขนาดนั้น หรือว่าจะเป็นเนื้อสันคอวากิว
โอ้โห
อันนี้เนี่ยก็หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน จานนี้เหลือแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทเอง
เฮ้ยนิกแต่ร้านเนี่ยเขาดังว่าเขาเป็นหม้อไฟแบบสไตล์แบบเสฉวนเลยนะเจ้าของแล้วก็เชฟนี่มาจากเมืองเฉินตูเลยนะ
อ่ะ ใช่ มีหมาล่าติดมาด้วยแน่นอน
ชัวร์
นอกเหนือจากนั้นนะป้าไม่ว่าจะเป็นซุปที่โดดเด่นแล้ว
อืม
ไส้เป็ดเนื้อหมาล่า แล้วก็ยังมีการเอาหมูไปคลุกกับซอสสูตรพิเศษของทางร้านก็มี
ก็เรียกว่าครบถ้วนเลยนี่ถามจริงที่คุณเล่ามาเนี่ยโปรเนี่ยใครๆไปก็ได้หรือเป็นโปรที่แบบจัดขึ้นมาแบบพิเศษสำหรับเราอ่ะ
โอ้โห โทรไปหาที่ร้านเขาเลยนะฮะ Le Hot Chinese Hotpot
เออ
ถ้ามาจากรายการเรารับโปรนี้เท่านั้น
อ๋อหมายถึงว่าปกติไม่มีโปรนี้
ไม่มีหนึ่งแถมหนึ่งไม่มีนะแบบนี้เนี่ย
ไอ้จ้ะแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเราหรือแฟนรายการเราอยากจะใช้โปรนี้ก็ต้องทำไงอ่ะ
ก็ง่ายๆเลยครับผมอันนี้นี่คือต้องนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นโปรที่สิทธิพิเศษเฉพาะรายการเราอย่างเดียว
อ่า
ต้องทำให้ถูกต้องการตามกติกานะครับคุณผู้ชมก็คือว่าเราเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมไปถึงร้านเขาเนี่ยช่วยเปิดแฟนเพจของเราครับ
ครับ
แล้วก็เข้าไปในคลิปที่ช่วงพ่อลูกปั่นโปรนะ ของร้านเขานั่นเองก็คือ Le Hot Chinese Hotpot เปิดให้เขาดูเลยว่าเราได้ดูแล้ว เท่านี้คุณก็จะได้รับโปรหนึ่งแถมหนึ่งเอาไปเลย
อ่า โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับกับร้าน Le Hot Chinese Hotpot สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับผม
ใช่แล้วล่ะครับ แล้วโปรโมชั่นนี้จะมีเวลาใช้ หนึ่ง เดือนเท่านั้นเอง ตั้งแต่วันนี้ก็คือจะหมดก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเดือนหน้านั่นเอง ยังไงก็รีบไปใช้บริการกันเยอะๆ แล้วก็ทำตามกติกาให้ถูกต้องด้วยนะครับ
และติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย